และในช่วงนี้นะคะไปพบกับพี่แหนนะจ๊ะนะคะ ในช่วงที่มีชื่อว่ากรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะไปดูดีกว่าว่าวันนี้พี่แหนจะพาไปดูอะไรค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ น่ารักอ่ะ
กดดัน
เชิญได้นะคะตำแหลเปิดแล้วนะคะ เชิญได้นะคะ เชิญเลยค่ะใบปลิวนะคะ เดี๋ยวพี่เอลดให้ 10%นะคะ เอ๊ะ พี่แหนไปไหนเนี่ยนัดตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยผีหลอก
พี่
อุ้ยพี่แหน ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยค่ะ
หาร้านน้องเอไม่เจอเลยค่ะ
จริงเหรอคะพี่แหน
ป้ายต้องมู
พอดีโครงการเราเนี่ยชื่อโครงการเล็กๆว่าเขาวงกตนะคะแล้วก็พอดีน้องๆก็ถามว่าพี่เอเนี่ยไปหลบใครหรือเปล่าเพราะว่าหน้าร้านเนี่ยมีป้ายบังหน้าร้านพี่เอมิดสนิทเลย
จริงๆอย่างนี้ค่ะร้านพี่เอเนี่ยคือมีทุกที่เลยแต่บังเอิญต้องมาที่นี่เห็นไหมคะ
ล้มอีกแล้ว
พี่เอทำร้ายค่ะไม่เป็นไรไม่ทำร้าย
แบบป้ายมันจะบอกว่าล้มทับให้พี่แหนใครล้มทับใครให้พี่เอล้มทับพี่แหนเดี๋ยวพี่แหนล้มทับพี่เอ
แต่ว่าพี่เอมาตรงนี้ดีแล้วเด็กๆจุฬาน่ารัก
จริงเหรอครับพี่แหน
เด็กนักศึกษาน่ารักมากผู้หญิงผู้ชายน่ารักมากก็จะเข้าวงการ
ใช่ใช่
ตำแหลเท่านั้น
ตำแหลเท่านั้นค่ะไม่ใช่ตอนะคะตำนะคะพี่แหน
แต่ว่า สาขานี้อร่อยหรือเปล่าไม่ทราบ
เดี๋ยวต้องคุณแหนไปดูนะคะ
นี่นะคะแจกปุ๊บมาปั๊บเหมือนต้องมนต์เลยนะคะเหมือนกับว่าใช้ไสยศาสตร์ช่วย
ใช่ค่ะเพราะว่าไปเรียนคาถาจากพระสังค่ะ
ดูสิคะน่ารักน่ารักหมดเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามสบาย
เห็นไหมคะน้อง
อุ้ยพี่แหนค่ะตอนโน้นมีคนหล่อด้วยค่ะพี่แหน
ไหนก็วิ่งไปนะคะ
ชอบผู้ชายพี่แหนชอบผู้ชายพี่แหนเดินไปดูสิคะ
มาชอบผู้ชายใครกันแน่
แล้วนี่มาจากเมืองไทยเป็นคนไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกมาคะ
คนไทยเหรอเคยอยู่
อ๋อเหรอครับอยู่ที่ประเทศไหนมาคะอ๋อแคนาดา
หยุดเลยขอโทษนะคะอันนี้ร้านส้มตำเหลือสอบสัมภาษณ์ค่ะ คือพี่ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมมาทานส้มตำต้องซักประวัติเพื่ออยู่เมืองนอกเมืองนาอะไรไม่เข้าใจนะคะ
ร้านส้มตำเราต้องมีเรซูเม่ค่ะพี่แหนขาเพราะหนูทำเรซูเม่ไว้ที่ร้าน
แล้วทำไมต้องอื่นๆเดินผ่านหมดล่ะขอต้นต้นเดียวล่ะ
ก็หนูรู้ว่าพี่แหนชอบผู้ชายหนูก็ต้องเลยแนะนำ
ชอบผู้ชายใครกันแน่ พี่เอ
ขาพี่แหน
จะทำอะไรทานวันนี้
วันนี้นะคะก็อยากทำตำถาด พี่เอก็แบบว่าใช้ใบตองอย่างหนาเลยนะครับพี่แหนปูลงบนถาดเพื่อให้ทุกคนได้สบายใจนะครับ
ใบตองต้องเช็ดด้วยให้สะอาด
เช็ดสะอาดค่ะพี่แหนค่ะกลางคืนน้องเอไม่หลับไม่นอนเลยค่ะถูใบตองอย่างเดียวเลยค่ะ
ออกหวย
เหมือนกับที่พี่แหน
ไม่ทราบถามนิดนึงนะคะใบตองที่ใบตองตานีไหมคะต้นตานีไหมคะ
เหมือนพี่ไม่มีค่ะตานีไปหวีเหี่ยวไม่มีค่ะ พี่แหนกลางคืนก็ขูดมะพร้าวพี่เอก็ทำใบตองแล้วก็มาเจอกันกลางวัน วันนี้ก็จะทำตำถาดแล้วก็จะเอาเมนูเด็ดๆของร้านก็พวกไก่อบโอ่งอะไรเนี้ยค่ะ
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งนะคะแล้วก็ถ้าพี่แหนอยากกินส้มตำทั้งลาวทั้งไทยได้หมดเลย
นะ
เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยพี่เอเคี่ยวเองนะคะ อย่างดีเลยค่ะ คุณแหนคะเรามีให้เลือกนะคะว่าคุณแหนจะเอาตรงกลางเนี่ยเป็นส้มตำไทยหรือว่าส้มตำลาว
โอ้เหรอ
นะคะถ้าเป็นตำลาวก็คือเป็นตำปูปลาร้าเราสามารถเลือกเมนูตรงกลางได้หมดเลยนะคะ
แต่ว่ารอบๆจะเป็นอย่างนี้หมด
ใช่ค่ะรอบๆจะเป็นแบบนี้หมด
ขนมจีน
ใช่ขนมจีนค่ะ เส้นหมี่ค่ะ กุ้งค่ะ แล้วก็ปลากรอบค่ะสะระแหน่ค่ะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ
สะระแหน่
ไข่ยางมะตูมไข่เค็มจากชัยยาแคบหมูค่ะ หอยค่ะ หมูยอค่ะ
หอยอะไรคะ
อันนี้คือหอยแครงค่ะพี่แหนขา
โอ้หอยแครง
หอยแครงค่ะ
โอเคค่ะ
อยู่ที่ว่าตรงกลางพี่แหนจะเลือกไทยหรือลาวครับพี่แหนขา
ต้องลาว สิคะมา
โอเค คุณแหนขาคุณเอขอน้ำตาลหน่อยค่ะ คุณเอใส่พริกอีกเม็ดเผื่อที่เป็นการวางย้ายคุณแหนกินได้น้อยค่ะโอเคค่ะ
ปลาร้าเหรอคะ
ปลาร้าค่ะคุณแหน
ดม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 
ดมเลยค่ะคุณแหนขาเห็นไหมคะคุณแหนดูดีปลาร้าเป็นยวงเลยค่ะเห็นไหมคะคุณแหนขา
อันนี้มันน้ำหอมหรือปลาร้าคะ
น้ำหอมค่ะกลิ่นบ้านคุณเอค่ะ นี่ค่ะคุณแหนขาเขาเรียกมะเขือสีดาหรือมะเขือลาวเนี่ยค่ะคุณแหนขาเห็นไหมคะ
ที่อื่นไม่มีไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณแหนขาโอเค
หอมมากเลยอ่ะ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนครับพี่แหนครับเป็นสูตรของที่ร้านเองครับพี่แหน
อ๋อเหมือนเราชื่อรายการพี่แหนเลยกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบครับพี่แหนขากรุบกริบกรุบกริบครับพี่แหนขา
โอ้เดี๋ยวลองชิม
เนี่ยค่ะเชิญเลยครับพี่แหนขา
ไม่เอาน้ำก่อนน้ำก่อนน้ำก่อน
เผ็ดนิดนึงนะครับพี่แหนขาร้านเราจะเน้นเผ็ดค่ะโอเค
อร่อยไม่เผ็ดแซ่บมาก
จริงเหรอพี่แหนจริงเหรอ
อร่อยมาก
ครับกลัวคุณแหนจะไม่ชอบเลยครับ
จริง ขอตัวแม่ครัวกลับบ้านด้วย
ได้เลยค่ะคุณแหนขาเดี๋ยวคุณเอจะส่งไปให้ทำค่ะ แล้วคุณแหนก็ส่งเงินมาที่ร้านคุณเอนะคะ แล้วก็ตัวแม่ครัวก็จะไปถึงเลยค่ะคุณแหนขาอันนี้เป็นไก่อบโอ่งครับ
พี่เอคะนี่ขาข้างซ้ายข้างขวาคะขาข้างไหน
ขาข้างซ้ายค่ะ
ขาข้างซ้ายนะคะดีค่ะ
เพราะว่าถ้าขาข้างขวามันทำงาน
เยอะนะคะเดี๋ยวไปเหยียบของสกปรกนะคะอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมครับคุณแหนขาค่ะปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
ปลาว่ายๆไหมคะ
ค่ะปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำมาจากแม่น้ำแยงซีเกียงค่ะคุณแหน
ทวนกระแสด้วยนะคะว่า
ใช่ค่ะเพราะเหมือนปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะจะบอกเลยค่ะปลาของคุณเอนะคะเป็นปลากระพงที่ทวนน้ำค่ะเพราะว่าเนื้อแข็งแรงมาก
มาแล้วค่ะคุณแหนค่ะ ตำถาดค่ะ อยากให้คุณแหนชิมแคบหมูก่อนเราทอดเองค่ะ
กดดันยอมอ้วน
กดดันยอมอ้วนนะพี่แหนค่ะ
ยอมอ้วนค่ะ
แล้วต้องกินกับไข่ยางมะตูมค่ะคุณแหนค่ะ
แต่อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเอพี่เครียดมากเลยไม่อยากมาร้านเอเลยพี่เครียดพี่
ค่ะ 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 พี่แหนต้องไม่เครียดค่ะพี่แหนกินไข่ยางมะตูมสักอันหนึ่ง
ธรรมดาปลาร้าเนี่ย
ค่ะ
เลือกทานนะคะว่าจะทานร้านไหนไม่ได้ทานทุกร้านแต่ขอโทษ
ค่ะ ค่ะ
ของจริงๆ
ค่ะ
พี่เอ มาอีกแล้วอะไรคะเนี่ยเรียกว่าอะไรคะ
ครับ ตำข้าวโพดค่ะพี่แหน
น่าทานมากว่าจะ
ข้าวโพดไข่เค็มค่ะไข่เค็มชายาค่ะพี่แหนค่ะ
ต้องใช้ยาเท่านั้นใช่ไหมคะขอชิมก่อนได้ไหมคะ
ต้องชายาค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะพี่แหน
ในที่สุดคุณแหนนะจ๊ะของเราก็ลองลิ้มชิมรสชาติอาหารที่คุณเอแห่งตำแหลคัดสรรมาให้จนครบ พอครบแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอร่อยจริงดีจริงค่ะ ก็คุณแหนเล่นชิมจริง ชมจริงโดยไม่ใช้ stand-in แหม่แหม่แหม่ดูแล้วก็ชวนหิวกันเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ ช่วงเนตรเฉลียงอะไรจ๊ะพาคุณผู้ชมมาที่งานฉลองมงคลสมรสของน้องกิฟสรันทรเตชะไพบูลย์บุตรสาวสุด love ของคุณจิตรมนเตชะไพบูลย์นั่นเองค่ะ และงานนี้นะคะเหล่าเซเลบดาราต่างก็พาเหรดมาร่วมงานจนแน่นห้องบอลลูมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกันเลยทีเดียว และทันทีที่พี่แหนของเราเจอความว้าบวิวของคุณน้อยทิพาพรอัศนันท์เธอก็รีบเข้าไปกรุบกริบกรุบกริบตามสไตล์แหนนะจ๊ะ
คือพี่น้อยเรานี่นะคะตั้งแต่คบกันมาเนี่ย เสื้อนะคะอยู่ในคอปีนป่ายตลอดค่ะ แต่วันนี้ดูซะก่อนสิคะว่าเผยผิวขนาดไหน ดูไม่เคยเป็นเลยค่ะพี่น้อยคะช่วงนี้หัวใจเป็นสีอะไรคะ
สีม่วง
ว้ายพี่น้อยต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะพี่น้อยของเราค่ะใส่เสื้อทรงจินตนาการค่ะเห็นแล้วนะคะซาบซ่านมากเลยค่ะเพราะว่าพี่น้อยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ปกติพี่ก็ใส่นะแต่โดยมากสีดำไง
ไม่พี่น้อยไม่เคยเปิดไหล่เปิดอะไรอย่างนี้เลย
ใส่
ไม่จริงเดี๋ยวมีพยาน
ไม่มีอะไรหรอกก็
ไม่จริง
หลานแต่งงานทั้งทีใช่ไหมเราก็แต่งชุดพิเศษนิดหน่อย
พี่น้อยบอกว่ามีของดีมานานแล้วนะคะวันนี้เป็นวันเปิดวันนี้เป็นวันเปิดใช่ไหมคะ
แต่ไม่ได้ ปกติแหนจะเป็นคนโชว์เอง
<laughs> วันนี้แหนยอมแพ้ค่ะใส่เสื้อปิดร่างเลยค่ะ
แม่แม่แม่ พี่แหนถึงกับออกปากเองเลยนะคะว่ายอมแพ้ แสดงว่างานนี้พี่น้อยรักจริงอะไรจริงเลยทีเดียวค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกันแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
แหมสนุกกันไปนะครับกับกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกับแหนนะจ๊ะแหม
เขาน่ารักเขาน่ารักค่ะ เดี๋ยวไว้มาติดตามได้
ดูแล้วอยากไปกินเนาะวันนี้มีทั้งราดหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้ก็ตำแหลของพี่เอสุภาชัย
ตำแหล โอเค
น่าไปกินนะ
ใช่
แต่อยากรู้ว่าเวลาไปกินเนี่ยต้องถือกระเป๋าไปแล้วกินด้วยหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
วางก่อน
พี่เอเขาไม่วางเลยเมื่อกี้ตำก็ยังถือกระเป๋าอยู่เลย
ห่วงไง
แซวเพราะรักนะครับพี่เอครับ
แต่ว่าคุณสามารถมาเจอช่วงกรุบกริบกรุบกริบกันนะจ๊ะได้ทุกวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะคะ
ตอนนี้อยู่กับน้องฝ้ายกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จัดไป
ค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้าง
เรื่องแรกวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอเอาใจแฟนๆ ละครซีรีส์ Rising Sun เลย
ครับ
ชวนมาร่วมกิจกรรมกันค่ะ เขามีจัดการประกวดคลิป lip sync หรือว่า cover เพลงประกอบละครก็คือนี่เลยเพลงนี้เลยค่ะ เพลงแล้วเราจะได้รักกันไหมซึ่งร้องโดยณเดชน์กับยาย่าพระเอกนางเอกของเรานี่เอง ให้เข้ามาร่วมสนุกกันจะมา lip sync ก็ได้ หรือว่าจะมา cover ก็ได้จะร้องเดี่ยว หรือว่าร้องคู่ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ โดยสามารถ cover แล้วเนี่ยให้มาลงพร้อมตั้งชื่อคลิปไว้ว่า Lip Sync Rising Sun Showcase by แล้วก็ชื่อของคุณ หรือว่า cover Rising Sun Showcase by แล้วก็เป็นเจ้าของชื่อเจ้าของคลิปนะคะ ส่งกันมาได้นะคะที่ mkt@thaitv3.com ค่ะ ซึ่งเราเปิดเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะส่งกันมาได้เลยจนถึงวันที่
ครับ
28 สิงหาคมนี้ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอ่านกันได้เลยนะคะ ที่ www.thaitv3.com ค่ะ ประกาศผลในวันที่ 3 และ 4 กันยายนในช่วงท้ายของละครนั่นเอง
ใช่ครับ
ต้องบอกละครกำลังเข้มข้นแล้วก็สนุกมาก ๆ เลย เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางละครที่ได้จัดกันขึ้นกันด้วยละกันนะคะ
รางวัลครับถ้าหากว่าคุณ lip sync นะฮะหรือว่าสร้างสรรค์มาได้โดนใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริง ๆ แล้วแต่ละคลิปเนี่ยณเดชน์ยาย่ามีโอกาสได้ดูแน่ ๆ นะครับ ก็จะมีโอกาสมา Meet and Greet ด้วยนะเป็น Rising Sun Showcase Fan Meeting นะครับ
ค่ะ
รางวัลละ 3 ที่นั่งนะครับ 10 คลิปเท่านั้นที่โดนใจ
ได้ใกล้ชิดแน่นอน
นะคะ ใครที่ชื่นชอบณเดชน์ยาย่านะคะถ่ายง่ายๆตรงเนี้ยโทรศัพท์มือถือเอาขึ้นมาถ่าย
สบายนะสบายนะ
เถอะนะ
ค่ะ
เปิดคลอไปด้วยแล้วก็ lip sync ไปด้วย
ถ่ายแล้วก็โพสต์ลง YouTube นะคะแล้วก็ส่งมาให้เราเป็นลิงก์ค่ะ
ค่ะ
ครับผมจากนั้นครับไปกันอีกหนึ่งงานกัน
ใช่ แล้วค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าเชิญชวนนะคะ คนที่รักตัวเองรักผู้อื่นและก็รักสิ่งแวดล้อมชวนกันไปที่งาน
อ๋อ
Eco Market Family ค่ะไปกันเป็นครอบครัวได้เลยนะ
ครับ
ต้องเป็นนางงามนะ
ใช่แล้ว
รักตัวเองรักสิ่งแวดล้อมอย่างนี้หรอ
ต้องบอกเลยว่าทุกๆ อย่างผลิตภัณฑ์ที่เราหยิบยกมาที่งานนี้เนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่รักสิ่งแวดล้อมและก็รักตัวเอง เพราะว่าเป็น
เช่นออร์แกนิกทั้งหลาย
ใช่แล้วเป็นสินค้าที่มีคุณภาพต่างๆ มากมายเลยนะคะ งานนี้เราจัดด้วยกันทั้งหมดแบ่งเป็น 9 โซน ขอยกตัวอย่างสักนิดละกัน เช่นโซนใช้ดีจะเป็นสินค้าที่ต้องบอกเลยว่าผลิตมาจากสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือไม่ทำลายธรรมชาตินั่นเอง
ครับ มีใช้ดีกินดีดื่มดีเพราะดีนะครับเด็กดีหวังดีทำดีปลูกดี
ค่ะ ค่ะ
ทุกดีเลย
ถูกดีเลยไปกันได้นะคะ
โอ้โหแล้วก็สุดท้ายคือปั่นดีนะครับมีหลายกิจกรรม
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ไปกันได้
จัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะที่ชั้น1หอศิลป์กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
มีข้อแม้ด้วยนะฮะใครจะไปเนี่ยพกแก้วน้ำไปเองด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของถุงก็เอาถุงผ้าไปเองด้วยช็อปอะไรมาไม่มีถุงใส่ให้นะแต่อยากเชิญชวนไปช็อปกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะติดถุงผ้าให้เป็นนิสัยนะ
งานนี้งานดีๆอีกงานหนึ่งเนอะ ค่ะ
ปกติถ้าไปอเมริกานี่ถ้าเกิดไปช็อปไม่ว่าจะซูเปอร์หรือร้านสะดวกซื้ออะไรก็ตามนะ
ต้องมี
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะเอาถุงพลาสติกเขาชาร์จเพิ่มนะ
อีกเกือบเหรียญเนาะ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะที่ช่วยในการรัก่สิ่งแวดล้อม
ก็เป็นไอเดียใช ค่ะ
ครับผม
ค่ะต่อกันอีกหนึ่งงานตะกี้ไปร่วมในงานที่เป็นอาหารท้องอาหารกายกันไปแล้วไปกันที่เติมความรู้กับอาหารสมองกันบ้างชวนกันไปที่งานมหกรรมหนังสือภาคอีสานครั้งที่2ค่ะ
กรุงเทพแล้วนะ ครับ
โดยงานนี้จังหวัดขอนแก่นนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเทศบาลนครขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นและสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นค่ะมหกรรมหนังสือภาคอีสานครั้งที่2แน่นอนว่านี่เลยเป็นการออกบูธของ ร้านหนังสือต่างๆนะคะที่ได้จัดมาให้คนที่ไปร่วมงานการรับรองว่าราคานี้พิเศษแน่นอน
ครับ ร้านหนังสือกว่า340บูธด้วยกันนะครับเห็นบอกมีลดราคาด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว 20-70% เลยนะ
โอ้โหมีบุฟเฟ่นะครับก็คือเปิดให้ช็อปเลยนะฮะทุกเล่ม 99อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่า99
ค่ะ 99 บาท
บาทจะหยิบกี่เล่มจัดไป
ค่ะ
นะครับ
รวมไปถึงยังมีเชิญนักเขียนที่ท่านชื่นชอบมากมายก็ไปร่วม Meet and Greet หรือว่าไปพบเจอไปสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ
ครับ
งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 24 สิงหาคมนี้ค่ะที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็น
เอาละครับมา
ค่ะ
วันนี้หลายๆคนเห็นพวกเรา3คนนะครับแล้วก็น้องเมย์ใส่เสื้อนะฮะ
นี่เลย ค่ะ
ลวดลายแบบนี้ต้องขอขอบคุณด้วยกับ Grand Sport นะครับถ้าใครสนใจจริงๆแล้วเนี่ยมีเปิดขายทาง
ค่ะ
เมื่อกี้โพสต์ลง
ออนไลน์
Instagram ของซีมีคนมาถามบอกว่าอุ๊ยเสื้อน่ารักจังเลยซื้อที่ไหนเอา
ค่ะ
นะ
ตอนนี้ไม่ต้องซื้อตอนนี้แจกก่อนเลย
ครับผมคือถ้าหากว่าไม่ทันเนี่ยค่อยไปซื้อกันผ่านทางออนไลน์ที่
ใช่แล้ว
Grand Sport Shop นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าไปกันที่ช็อปของเขาได้แต่ตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากได้ฟรีครับมีแจกกันกี่รางวัลครับน้องฝ้าย
5 รางวัลด้วยกัน5ตัวรับไปเลยนะคะโดยเข้ามาตอบคำถามโอ้โหในช่วงแบบช่วงทอล์กพี่อาร์มพี่ซีนี่ กรุ้มกริ่มกันมากกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เราต้องถามในช่วงนั้นเลยใช่แล้วถามกันว่าในช่วงที่พูดคุยกับคุณแป๊ะเนี่ย
กดดันนะ ครับ
เมนูอาหารที่นำมาถามกันว่าชื่อเมนูว่าอะไรและราคาเท่าไหร่
แปะราดหน้ามหาชนคุณปุ๊บปั๊บนะ บอกมาเลยนะครับ
เมนูที่เอามาวันนี้ชื่อเมนูว่าอะไร
เมนูจานยักษ์นะครับที่
ค่ะ
7,000 กว่าบาทนะกินกันได้8คน
นี่บอกราคาเลย
ชื่อว่าอะไรและราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
ใช่แล้ว
นะครับ
ชัดเจนก็แค่แปลไทยเป็นอังกฤษนะ
ค่ะ
ครับ
คะชื่อเมนูว่ารักเรือ
ค่ะ
รีบเลย
หารางวัลตอบไปได้ที่แฟนเพจ
รักเรือ
นี่คือ
บ้านพระราม 4
ชื่อภาษาไทย
ค่ะ
ค่ะส่วนที่คนที่พลาดเสื้ออาจจะแบบเข้าไปตอบไม่ทันหรือไม่ได้รับเสื้อสามารถไปอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจก็ได้ให้กับนักกีฬาใส่เสื้อแบบนี้ไปเชียร์กันได้เลยเนอะที่บริเวณจัดขึ้นนะคะที่จัดจำหน่ายก็คือที่ร้านแกรนด์สปอร์ตทุก
นะครับ
อืม
สาขารวมถึงเป็นช็อปออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ www.grandsport.com/shop ค่ะ
แน่
ครับผมจะได้ไปเชียร์กันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ใช่แล้ว ฟิตกล้ามนะคะ
วันนี้ 4 โมงเย็นนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะดูแลวเท่ๆแบบนี้ค่ะ
มา
ใช่แล้วค่ะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะไปดูข่าวของน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนออนเซ็นลำปาง
ถ้ามีโอกาสใครอยากไปทำไข่ออนเซ็นจริงๆผมเคยลองทำนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนของเอาไปผสมกับลักษณะของข้าวหน้าเนื้อ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เอามาให้ชิมกัน
โอ
นะค้รับวิธีการต้มไข่ออนเซ็นเนี่ยมันค่อนข้างยากครับแต่ว่าที่นี่ครับที่แจ้ซ้อนครับก็บอกเลยว่าอุณหภูมิของน้ำร้อนนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันโดนจริงๆคือจะได้เป็นไข่แดงเนี่ยสุกกำลังกินนะฮะเยิ้มๆหน่อยแต่ไข่ขาวจะเป็นลักษณะของเจลคล้ายๆกับวุ้นโอ้
ค่ะ
โอ้
โห
พูดแล้วหิวเลย
นะฮะ
17 นาทีเท่านั้นนะคะที่ลงไปแช่
ทานกับข้าวร้อน
ฟรีเฟรมกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ๆ
ซึ่งที่นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นออนเซ็นหนึ่งเดียวของจังหวัดลำปางเลยนะคะรับรองว่าไปแล้วเราแบบไม่ต้องบินไปไกลถึงแบบต่างประเทศเนอะที่เมืองไทยเราก็มีที่เที่ยวที่ดีมากมายด้วยกัน
ครับ ครับผมจุดหมายนะครับห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณ70
ค่ะ
กิโลเมตรครับไปทางหลวงจังหวัดหมายเลข1035นะครับลำปางวังเหนือจนถึงกม.ที่58นะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าตามทางหลวงจังหวัดหมายเลข1287นะครับผ่านเมืองปานเข้าไปหรือง่ายๆสอบถามททท.ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ
ค่ะ ออนเซ็นณลำปางนะคะ
ณลำปาง
และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านพระรามสี่วาไรตี้ข่าวของเราในวันนี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
สามารถติดตามเราทั้ง3คนได้นะคะในรายการบ้านพระรามสี่กับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าเราเป็นครอบครัว
เพราะว่าเราต่างมีกัน
ตื่นตอนเช้ามาก็ต้องมาเจอทักทายกันก่อน เพราะว่าเราน่ารักกัน
ผูกพันด้วยหัวใจ
เพราะว่าเธอนั้นมีฉัน
มีกันตลอดไป
อบอุ่นหัวใจเมื่อ